การตั้งค่าอื่นๆนะคะ นี่การควบคุมนะคะ นี่คือการควบคุมเนี่ยมันคือ นี่ดูดิ อ่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูก่อน มีทั้งการเอี้ยวตัวนะคะ ซูมนะคะ แล้วก็การยิงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยหนูจะเปิดตลอดหมดเลยเนี่ย แสดงปุ่มเมื่อซ้ายยิงขวานะ แตะแล้วยิงนะคะ เปิดตลอด ไอ้ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเวลาเราเอี้ยวตัว เวลาเราอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันเอี้ยวไม่ได้ กดสโคปอะไรนะ กดซูมไม่ได้นะคะ เราต้องมามาตั้งค่าตรงนี้ให้ถูกก่อน เบื่อบางคนเนี่ยยังยังตั้งค่าผิดๆอยู่นะคะ ก็สามารถมาดูแบบน้องพิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องพิงเปิดตลอดนะคะ แสดงปุ่มเมื่อซ้ายยิงนะคะ เปิดตลอด แตะแล้วยิง แตะแล้วยิงนะคะ ปรับการยิงปืนลูกซองนะคะ ตั้งค่าศูนย์เล็งนะคะ นี่ส่วนใหญ่น้องพิงจะเป็นแตะเปิด เปิด แล้วก็แตะนะคะ ไม่ต้องกดค้าง กดค้างผสมอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยนะคะ ทุกคนให้กดอย่างที่น้องพิงเตรียมไว้เลยนะคะ อย่างนี้เลยเหมือนกันเลยแคปไปก็ได้นะ แล้วก็สำหรับปุ่มศูนย์เล็งเอียงนะคะ แล้วก็ใช้แบบแตะเพื่อสลับศูนย์เล็งนะคะ อันนี้ใช้แตะเพื่อสลับศูนย์เล็งนะคะ ไม่ใช่แตะเพื่อใช้ศูนย์เล็งนะ เอาเฉพาะสลับนะคะ ปรับทางยาวโฟกัสนะ แตะไม่ใช่กดค้างนะคะ เอี้ยวตัวเปิดนะคะ แล้วก็หมุนเอี้ยวตัวก็แตะเอ่อเอี้ยวแล้วเล็งเปิดไว้นะคะ หมุนกล้องขณะเอี้ยวตัวก็เปิดไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดให้ครบด้วยนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็ยังมีอะไรอีก เอ้าทำไมกดไม่ติดวะน็อกหนึ่ง มีคนหนีเห็นปะ
I got supplies. Watch out. Watch out.
อยู่ข้างบนปะ
เออนู่นไงนู่นไงเราไม่ได้ล้านนะ
Help!
เฮ้ยไม่น็อก
โอ้
เฮ้ยระวังนะ
Help!
เหี้ยหลัง
Watch out!
ปั๊มเลือดเหรอ ปั๊มเลือดเหรอ เฮ้ยเพื่อนเรามาเติม น็อกสอง
สวยครับ
เอาตรงๆนะ ยิงไม่ได้แล้ว ของหมด
ไม่มียา
ยังไม่หมด
มา
โอ้ยข้างหลัง โอ้โห